ล่าสุดวงการสงฆ์คอร์รัปชันแล้วเหรอคะ oh my god แรงมาก เอาจริงไม่ได้เหมารวมนะคะ แต่เป็นภาระทุจริตอะมันไม่ได้ปะเงินวัดเงินทอดเงินบริจาคออกข่าวพระขโมยแล้วบอกเลยนะคะ อึ้งใช่ข่าวพระคนนั้นที่ดังๆจากวัดแถวรังสิตปะเออนั่นแหละหล่อนว่าปัญหานี้จะแก้ได้ปะมันต้องเอฟเฟกต์ไปถึงศาสนาแน่นอนค่ะ ฉันพูดเลย ถามจริงต่อไปใครอยากจะเข้าวัด
มาดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะกับเรื่องของอดีตพระคมนะคะที่เป็นผู้ต้องหาในคดียักยอกเงินวัดป่าที่จังหวัดนครราชสีมากว่าหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาท
แบบนี้วงการสงฆ์ต้องเจอวงการศาสตร์นะคะ พูดเลย หุยเลือกตั้งเพิ่งจบแต่มีนักการเมืองจะเอาอีกแล้วโอ้โหเลือกได้แล้วค่ะภาษีที่จ่ายไปเอาไปใช้นะคะไม่ใช่ว่าเอาไปกินล่าสุดวงการสวยสติ๊กเกอร์โดนแฉแล้วนะคะ แล้วงบประมาณที่เบิกไปใช้งานหรือว่าเองเหรอคะโป๊ะมาหลายคนแล้วนะฮัลโหลถ้าขอให้ตรวจสอบบัญชีเขาจะหนีปะฉันอยากให้เจริญมากนะ พวกมันไม่ดีเลยปะออกข่าวเวอร์
ที่ผ่านมาเนี่ยเราร้องเรียนมาทุกกระบวนการครับตั้งแต่นายกรัฐมนตรีผบ.ตำรวจ รัฐมนตรีคมนาคมนะครับแล้วก็ตำรวจทางหลวงวันนี้เราได้พบ แสงสีส้มแล้วครับปลายอุโมงค์
ถ้านักการเมืองคนไหนทำตัวไม่น่าไว้ใจระวังอย่าให้ประชาชนวีนะคะเรื่องใหญ่แน่ หล่อนได้ข่าวทุจริตในวงการตำรวจปะโอ้ my god ต้องเมาเดือนที่แล้วก็ข่าวทุนจีนเดือนนี้ก็ข่าวสวยสติกเกอร์โอ้ my god ข่าวเกินกับพี่สาวเอาจริงแอบไม่เข้าใจทำไมวงการสีกากีเดี๋ยวนี้เขาฉาบจังวะตำรวจน้ำดีมีแน่แต่พอตำรวจแย่ๆบางคนเนี่ยเขาทำเสียชื่อขอร้องตำรวจไทยอย่าสร้างเรื่องให้ประชาชนอยู่ยากเลยค่ะนี่ว่าต้องล้างระบบใหม่ให้ตำรวจไทยได้กู้ชื่อเท่านั้น
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ที่ออกมาพูดเรื่องนี้แต่คนที่ดูเหมือนจะเป็นตัวตั้งตัวตีในการต้องการปฏิรูปวงการตำรวจอย่างแท้จริงอย่างรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลผู้ที่สั่นสะเทือนสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการเปิดโปงตัวช้าง
พูดเลยว่ามั่นใจว่าตำรวจไทยจะ comeback แบบสมศักดิ์ศรีแน่นอนค่ะ หล่อนได้ข่าวคอร์รัปชันในวงการการศึกษาปะโอ้ my god ต้องเมาผอ.บางที่เขารับเงินใต้โต๊ะสุดนะคะรู้ยังโควต้าเด็กเส้นน่ะเคยได้ยินปะแล้วครูบางคนเป็นอะไรก่อนในคลาสไม่สอนแต่บังคับเด็กใส่คอร์สนอกรอบสุดเอาจริงแอบสงสารครูดีๆนะคะโดนพ่วงไปด้วยอะแล้วโรงเรียนอนุบาลมีโกยันเงินค่านมจ้าโอ้โหนี่เขาออกข่าวจับผอ.โป๊แตกแล้วนะคะเห็นยัง
เข้าควบคุมตัวผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านบางชันกรุงเทพภายในห้องทำงานเลยนะฮะในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบนะครับ
แบบนี้สินะคะที่เขาเรียกว่าคะแนนวินัยเป็นศูนย์